<laughs> แบบบังเอิญมาก หาเจอได้ไง ลงตรงนี้ ระวังต้นไม้ลงน้ำ <laughs> ยอมยอมยอมเชือกขาด อือหือนี่ไงขาด เดินมาแบบมัวๆเจอ ตกลงน้ำริมขอบสระน้ำ มันตกกลางน้ำนี่มองไม่เห็นแน่นี่ นี่นะ ตรงไหนขอดูหน่อย โอ้ พัน โอ้ นี่ ขาดเกือบจำเข้าเลยแต่เนี่ย ตกห่างจากบ้านประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตร ทางคุณเด้อ ผมปล่อยอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเมตร โดยประมาณ มันก็พัดมาไกลประมาณ ร้อยกว่าเมตร เจอละ หาลูกสมุนครับ ที่จริงว่าสิเดินกลับเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา มาตามเก็บว่าวครับว่าวขาด เชือกว่าวขาด ตามมาเจอเฉย ตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอ คิดในใจว่าจะทิ้งแน่นอน คงไม่เจอ เดินวนไปทางทิศ ใต้ แล้วก็ย้อนมาทางทิศตะวันตก เดินลงตะวันตก เจอตรงสระน้ำ ตรงที่มาปล่อยว่าวตอนกลางวันเนี่ยแถวนี้แหละ นี่เขามาปล่อยว่าวแถวนี้แหละตอนกลางวัน มันก็ตกอยู่ตรงนั้น นี่ ตอนกลางวันก็มาปล่อยแถวนี้แถวนี้แหละครับนี่ มามาตกอยู่นี่ <laughs>